เพลงคำทักทายอาเซียน เดี๋ยวเรามาทำท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสารามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูเก๋
คุณครีมค่ะ
และ อ่าในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยท่องแดนอาเซียนค่ะเรื่องอะไรนะคุณครูพริม
คำขวัญของอาเซียนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คำขวัญของอาเซียนก็มีอยู่ว่า หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์
หนึ่งประชาคมนั่นเองค่ะส่วนความหมายของมันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ และหนึ่งประชาคม หมายถึงการรวมตัวกันของประชาชาติประเทศต่างๆ ในเขตตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ การพับสี โดยสีที่เราจะใช้กันในวันนี้ ได้แก่สีจากธงสัญลักษณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ อุปกรณ์มี หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง สีน้ำ สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีแดงค่ะ วิธีการทำคือ พับกระดาษ เอ สี่ ให้เป็นครึ่งแนวยาว นำสีเหลืองมาหยดตรงกลางกระดาษ เอ สี่ ตามด้วยสีแดงข้างๆสีเหลือง และจบด้วยสีน้ำเงินค่ะ ที่จะได้เป็นผลงานการพับสีที่สีได้จาก สีแต่ละสีของธงอาเซียนนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ภาพเป็นรูปอะไรถ่ายมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย